ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาทำคลิป rerun การ test จอยเบื้องต้น ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งจริงๆคลิปแบบนี้เนี่ยผมเคยทำไว้เมื่อประมาณช่วงต้นปีนะก็เกือบๆปีแล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมผมถึงต้องมาทำคลิปแบบนี้มาอีกรอบนึงคือเมื่อวานนะครับ ผมได้ทำการนะครับเข้าช่องของผมแล้วได้ดูคลิปเก่าๆเลื่อนดูคลิปทั่วไปก็เผอิญไปสะดุดกับคลิปนี้นะครับ ซึ่งมันโดนลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ ขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดงเลยนะครับ ผมจึงทำการลบคลิปออกจากช่องนั่นเองนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของช่องผมเองด้วยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะโดนเพราะว่าใส่เสียงดนตรีประกอบที่โดนลิขสิทธิ์หรือว่าอาจจะเป็นที่ว่าผมในคลิปนั้นนะผมจำได้ว่าผมเล่นเกมลองเล่นเกมให้ดูด้วยไม่แน่ใจว่าโดนลิขสิทธิ์ของเกมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการ แนะนำการ test จอยเบื้องต้นให้ดูกันอีกครั้งหนึงแบบละเอียดนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ดูคลิปผมมาหลายๆคลิปเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าคลิปผมเนี่ยแทบจะไม่มีเสียงดนตรีหรือแทบจะไม่มี sound effect อะไรเลย คือผมเน้นเนื้อหาให้เข้าใจง่าย เน้นเสียงให้ฟังชัดเจนแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มาต้องการเน้นใส่ sound effect อะไรให้มันดูอลังการหรือว่าน่าดูนะครับผม แล้วก็การ test จอยแบบที่ผมกำลังจะแนะนำต่อไปนี้นะครับ มันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครที่กำลังจะซื้อจอยมือสองและนัดรับกันนอกสถานที่ ซึ่งถ้าเรานัดรับกันนอกสถานที่เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเอาโทรทัศน์เอาเครื่องเกมเราไปนั่ง test กันนอกสถานที่นึกออกไหมซึ่งมันก็เป็นวิธีนี้แหละที่ผมกำลังจะแนะนำเนี่ยว่ามันใช้ test จอยได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับผม สำหรับการ test ไม่ว่าจะเป็นทั้งอนาล็อกปุ่มกดปุ่ม option ปุ่มแชร์ต่างๆ มันสามารถ test ได้หมดทุกปุ่มเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่มีจอยอยู่ในมือแล้วสงสัยว่าเฮ้ยปุ่มนี้เราพังหรือเปล่าทำไมมันกดไม่ค่อยติดเลยก็ลองเช็คกันดูได้นะครับโอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆมาเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆแล้วก็อันดับแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับคือให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นแอปโหลดฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งกดเข้าตัวแอปนะครับให้เรากดออกมาก่อนนะครับแล้วเข้าไปที่บลูทูธในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเพื่อทำการนะครับจับสัญญาณกับตัวจอยก่อนนั่นเองนะครับผมให้เราเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรามาเปิดบลูทูธที่ตัวจอยนะครับโดยการกดปุ่มแชร์กับกดปุ่ม PS พร้อมกันค้างไว้สักครู่หนึ่งนะครับรอให้ไฟกระพริบพอไฟกระพริบแล้วนะครับทีนี้ให้เรามากดเข้าจับสัญญาณในมือถือของเรานะครับก็คือ controller อันนี้นั่นเองนะครับกดคลิกไปได้เลยนะครับ connect ได้เลยหลังจากที่เรา connect เสร็จแล้วนะครับทีนี้ให้เรากดออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาที่แอปตัวนี้นั่นเองนะครับผม พอกดเข้ามาแล้วนะครับจะเจอหน้าตาของแอปเป็นแบบนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้เลือกเป็นหัวข้อที่2นะครับก็คือ PS4 Mode 2นะครับกดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามานะครับหน้าตาของแอปจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ test ได้ตามใจชอบเลยนะครับเราอยาก test ปุ่มไหนเรา test ได้เลยไม่ว่าจะเป็น L1 L2 R1 R2 สังเกตที่หน้าจอโทรศัพท์ผมนะครับผมจะลองกดนะครับนี่นะครับจะขึ้นนะครับคือถ้าปุ่มไหนเสียเนี่ยเวลาเรากดเนี่ยมันจะไม่ตอบสนองในแอปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Option ปุ่ม PS รวมไปถึง Touchpad ที่เป็นลูกศรเมาส์แบบนี้นะครับหรือว่าปุ่ม Option นะครับทุกอย่างนะครับสามารถ test ได้หมดเลยนะครับ R1 R2 L1 L2 นะครับหรือว่าจะเป็น Analog ซึ่ง Analog เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับเพราะหลายๆคนมักเจอปัญหา Analog รวนนั่นเองนะครับวิธีทดสอบดูยังไงวิธีทดสอบนะครับเราลองเลื่อน Analog มาทางซ้ายนะครับแล้วให้เราปล่อยนี่นะครับพอปล่อยให้ทุกคนสังเกตดูที่หน้าจอนะครับพอปล่อยนะครับจุดมันต้องกลับมาอยู่ที่ตรงกลางในทันทีนะครับนี่นะครับไม่ว่าเราจะเลื่อนไปทางไหนก็ตามถ้าปล่อยเนี่ยมันต้องมากลับมาอยู่ตรงกลางทันทีนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนให้ดูนะครับอย่างอันนี้นะครับถือว่าจอยปกตินะครับลูกศรไม่ว่าจะเป็นอนาล็อกอะไรไม่ค้างนะครับผมถ้าเวลาเราปล่อยถ้าอนาล็อกอันไหนที่มันค้างเนี่ยมันจะไม่เด้งกลับนะครับมันจะแบบมันหรือว่าอาจจะกลับแต่ว่ามันจะแบบค่อยๆเลื่อนช้าๆมันต้องเด้งกลับในทันทีแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมจะลองเลื่อนให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะครับทุกครั้งที่เราปล่อยนิ้วนะครับมันต้องกลับมาอยู่จุดศูนย์กลางเหมือนเดิมนะครับผม นี่เลยหรือว่าเราตรวจสอบตรวจเช็คได้นะครับ R3 หรือว่า L2 โดยการที่กดจิ้มลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็น L3 นะครับผม นี่เลย คือวิธีการเช็คแบบนี้ผมใช้บ่อยมากนะครับในทุกครั้งทุกกรณีที่ผมออกไปนัดรับนัดซื้อกันนอกสถานที่นะครับที่เราไม่สามารถเช็คได้เนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้เช็คจอยเบื้องต้นว่าจอยไม่รวนนะครับผมก็จะใช้วิธีแบบนี้นะครับหรือใครที่สงสัยอยู่ว่าจอยของเราเนี่ยปุ่มไหนกดติดหรือกดไม่ติดก็ใช้วิธีนี้เช็คได้นะครับทุกคน นี่เลยใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับหลังจากที่เรา test จอยเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกครั้งนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับก่อนที่เราจะเอาจอยกลับไปเล่นกับเครื่องเนี่ยเราต้องทำการจับสัญญาณกับตัวเครื่องใหม่อีกครั้งนะครับโดยการเอาสายชาร์จนะครับ USB นะครับเสียบเข้าที่จอยแล้วก็เสียบเข้าที่เครื่อง PlayStation ของเรานะครับแล้วก็ทำการเปิดเครื่องเปิดจอยนะครับเพื่อทำการลิงก์สัญญาณกันใหม่นะครับไม่งั้นตัวจอยจะหาสัญญาณกับตัวเครื่องไม่เจอนะครับ นี่เลยก็จะประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับวิธีนี้นะครับ ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิป test จอยเมื่อสักครู่นี้ที่ผมทำให้ดูนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับว่าจอยของเราปุ่มพังอนาล็อกรวนหรือว่าปุ่มไหนกดไม่ติดก็ลอง test กันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนเลยนะครับแล้วก็อีกข้อนึง FIFA 23 ออกแล้วนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะหลังจากที่ผมได้ลองเล่นล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับผมบอกเลยว่าประทับใจมากผมว่าภาพแล้วก็กราฟิกมันทำขึ้นมาได้ดีมากเลยนะครับจริงๆผมอยากทำคลิปรีวิวมากเลยนะแต่ว่าผมเคยมีประสบการณ์ตอนสมัย FIFA 22 ผมทำคลิปรีวิวลงแต่ว่าโดนลิขสิทธิ์เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโลโก้สโมสรตาสัญลักษณ์อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้มีความถนัดทางเชี่ยวชาญทางด้านนี้สักเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะนำเสนอสาระดีๆอะไรให้เพื่อนๆได้ติดตามกันอีกก็ฝากรอชมฝากติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ